อยู่ที่ไหนก็ใช้ WiFi ได้นะคะ อันนี้มาบ้านน้องที่ต่างจังหวัด ที่นี่เขาเรียกว่าเหมือนอินเทอร์เน็ตยังเข้ามาไม่ถึงไม่มีการติดตั้งเราเตอร์นะคะ เลยต้องพกเราเตอร์ WiFi ใส่ซิมมาด้วย นี่ อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้นะคะ นี่ เดี๋ยวเช็คสัญญาณเน็ตให้ดูนะ อันนี้เน็ตที่ใส่จะเป็น สามสิบ เมกไม่ลด speed นาน สามสิบ วันของ เอ ไอ เอส นะคะ ตัวนี้รองรับซิมได้ทุกเครือข่ายเลยนะ นี่ เดี๋ยวเช็ค test speed ให้ นี่ค่ะ นี่กำลัง test speed ที่นี่สัญญาณจะไม่ค่อยดีนะคะ ถ้าอยู่ในบ้านนะสัญญาณจะอ่อนมาก เนี่ย อันนี้ test speed แล้ว ดาวน์โหลดจะได้อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดศูนย์ห้า นะคะ อันนี้จะมาดูอัปโหลดกัน ว่าอัปโหลดจะได้เท่าไหร่ แต่สัญญาณที่นี่มัน มันไม่ค่อยมีอะค่ะ นี่ ตอนนี้อัปโหลดจะได้ หนึ่งจุดสามหกสาม นะคะ เห็นไหมคะ นี่ อยู่ที่ไหนก็สามารถทำได้งานได้นะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดหนังให้ดูนะคะว่าที่นี่ก็ดู YouTube ก็ดูได้ สัญญาณมันจะดีกว่ามือถือ ในการรับส่งสัญญาณอะนะคะ นี่เห็นไหมคะ ดูได้ไม่มีสะดุดเลย
Morning สวัสดีค่ะท่านคณะกรรมการของ
หรือจะเข้าเกม เดี๋ยวเข้าเกมให้ดูนะ ว่ามันใช้งานได้ แล้วเครื่องมันไม่ใหญ่อะค่ะ มันพกพาสะดวก นี่เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะ รุ่นนี้ใช้ดีนะ จะพกไปตลอดเลยค่ะ จะไปที่ไหนก็ตาม เพราะว่าใส่เครื่องนี้เครื่องเดียวจบแชร์ไปได้เป็นสิบสิบเครื่อง ตอนนี้เชื่อมต่ออยู่หนึ่ง สอง สาม สี่เครื่อง ตอนนี้เชื่อมต่ออยู่สี่เครื่องนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ไม่ช้านะ